สวัสดีครับ อยู่กับช่องปลูกผักกับนายจ๊ะนะครับ วันนี้จะพามาทำเพาะเมล็ดพันธุ์ผักสลัดกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อ่า กล่องเนาะกล่องที่ใส่สำหรับ ใส่มูลไส้เดือนครับ กล่องหรือกระบะก็ได้ วันนี้ผมจะเพาะอ่าสองอย่างเนาะ จะเป็น butterhead กับเนคคอสครับ ส่วนดินที่ใช้ในการเพาะก็จะเป็นผมใช้มูลไส้เดือนอย่างเดียวครับ มูลไส้เดือนเพียวๆเลย หรือบางท่านก็จะใช้พีทมอสก็ได้ครับ แต่ผมมองว่ามัน มันราคาแพงเนาะ ก็เลยใช้ มูลไส้เดือนอย่างเดียวครับ จะใส่มูลไส้เดือนประมาณครึ่ง ครึ่งของกระบะปลูก ประมาณนี้ครับ ครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มครับ พอดีพอตอนค่ำๆเพิ่งเลิกงานมาเนาะ มีเวลาเพาะ จากนั้นก็โรยเมล็ดผักลงไปเลยครับ พยายามอย่าให้เมล็ดผักเขา ทับกันเนาะ หลังจากที่เราโรยเมล็ด จนทั่วกระบะแล้วครับ ก็จะใช้ มูลไส้เดือนโรยทับ อีกรอบ โรยบางๆพอครับไม่ต้องโรยหนาเนาะ เพราะให้กบ เมล็ดพันธุ์ที่เรา เพาะไว้เนาะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอีกรอบ ปิดฝาครับ ทำอีกหนึ่งกระบะเนาะ ทีนี้ ใช้ butterhead แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะเพาะ mini cos ต่อ บรรยากาศตอนกลางคืน เสียงเขียดเสียงกบ ตี ส่วนตัวผมชอบทำงานเอ่อ ปลูกผักตอนกลางคืนอ่ะมัน มันไม่ร้อนเนาะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับกลบ ด้วยมูลไส้เดือนครับ กลบบางๆพอ แล้วก็เหมือนเดิมครับรดน้ำให้ชุ่มครับ หลังจากที่เรา เพาะลงในกระบะ เสร็จแล้วนะครับ ลงในกล่องเสร็จแล้วเนาะก็จะเก็บไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งคืนครับ แล้วก็ เอาออกมาใน อุณหภูมิปกติเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเพาะเมล็ดผักลงในกล่องก่อนจะเอาลง ไป ปลูกในถาดหลุมอีกทีเนาะ ถ้าพี่ๆที่ชอบทางด้านการเกษตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ